สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์พบเห็นเปรตให้ฟังกันนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า คุณแม่มาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีคนที่คุณแม่รู้จักนะครับในที่ทำงานนะ เอ่อ เสียชีวิตนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบสอบสวนมาว่าคนนี้ นะครับทำตำแหน่ง เป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินนะเป็นข้าราชการสาวข้าราชการหญิงท่านหนึ่งไม่สาวสิ <laughs> นะ ซึ่งยักยอกเงินมาหลายปีแล้วนะครับหมดได้ไปหลายล้านเหมือนกันนะก็คือเขาเอาเงินเนี่ย ยักยอกไปเอาไป ให้ที่บ้านเขาให้สามีให้ลูกเขาใช้นะครับแล้วทีนี้ ทำมาหลายปีแล้วจับได้นะครับก็เลยเครียด นะถึงขนาดว่า เส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตหรือยังไงนี่แหละนะพอได้ฟังดังนั้นก็เลยถามอาจารย์ท่านนะว่า บุพกรรมของคนที่ทำแบบนี้เนี่ยเขาจะ ไปเกิดเป็นอะไรมีต้องใช้กรรมยังไง ก่อนอื่นต้องบอกว่าการดูขออาจารย์ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้เมื่อไหร่ก็ได้ต้องขึ้นกับว่าอาจารย์ท่านจะให้ดูหรือไม่ดูนะครับถ้ามีประโยชน์ ท่านก็จะให้ดูแต่ถ้าไม่มีประโยชน์ท่านก็ไม่ให้เห็น ปรากฏว่าท่านให้เห็น หลับตาทำสมาธิไปแล้วเห็นว่า มันเป็นทางเดินมันเป็นทางเข้าบ้านมันเป็นถนนแหละอยู่นะมีหน้ามามันเป็นบ้านหลังหนึ่งนะเป็นถนนแล้วมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ข้างนอกอยู่นอกรั้วบ้านเห็นมีรั้วบ้านมีประตูบ้านมีอะไรแล้วหน้าบ้านมันมีไม้หินอ่ามันมีเหมือนสี่เหลี่ยมอ่ะเหมือนโต๊ะไม้หินอ่อนน่ะอยู่หน้าบ้าน นอกรั้วเลยเราก็เอ๊ะทำไมเห็นบ้านคนเห็นอะไรพวกนี้เราก็เอ่อพยายาม อ่าเพ่งนะเพ่งจิตดูอีกนิดนึงว่า มันคืออะไร สักพักหนึ่งเพ่งไปมันไม่ใช่โต๊ะไม้หินอ่อน มันเป็น อะไรบางอย่างเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ผิวเป็น หนังมนุษย์ เออ ผิวเป็นหนังมนุษย์เห็นเลยเนี่ยนี่มันหนังมนุษย์แล้วไอ้มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมค่อนข้างใหญ่นิดนึงแล้วเป็นไอสีดำมารอบ รอบตัวเลยรอบไอ้ก้อนหนังมนุษย์น่ะ ซึ่งถ้าเห็นไอสีดำแบบนี้ นี่คือบาปนะครับนี่คือบาปนี่คือกรรม ถ้ายิ่งมันมากอะแสดงว่าคนนี้เป็นบาปหนักมากนะใครฟังบ่อยจะจำได้เวลาเจอวิญญาณทั่วไปจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าเป็นบาปหนักมากเนี่ยจะมีไอสีดำๆมานะครับหรือว่าคนที่ โดนเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือโดนอะไรเกาะของไม่ดีเกาะเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะแต่ถ้าเป็นสีดำนี่คือหนักมากอันนี้มันเป็นไอสีดำๆรอบตัวเลยเหมือนกับเหมือนเหมือนเป็นควันขึ้นมาน่ะรอบตัวเราก็นี่คืออะไร เออ งงไม่เคยเห็น ก็เลยถามอาจารย์ท่านว่านี่คืออะไร ท่านบอกว่า เปรต หือ เปรต ตามความที่เรารู้จักกันมาเนี่ย คือเปรตมันต้องเป็นตัวผอมๆสูงๆใช่ไหม ปากเท่ารูเข็มอะที่เรารู้กันน่ะ ในเรื่องในหนังในอะไรที่เล่าต่อกันมา ก็งง นี่คือเปรต เปรตเหรอ ทำไมมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆ มันเป็นเหมือนหนังมนุษย์ แต่ไม่มี ไม่มีแขนมีขานะ ไม่มีแขนไม่มีขา ไม่มีเห็นจมูกหน้าตาเลยเลยนะ เราก็มองดูไกลๆ แต่เห็น เห็นว่าเป็น เป็น เป็นหนังคนแน่ๆแหละ เออ เป็นหนังคนชัวร์ แล้วมันก็เป็นก้อน อ่า เป็นไอสีดำๆขึ้น หนารอบตัวเลย อาจารย์พ่องบอกว่า นี่คือเปรตก้อนเนื้อ เออ ไม่เคยเห็น ไม่รู้ด้วยว่ามีแบบนี้จริง อ่า พอเห็นแค่นั้นก็เลยคุยกับแม่ว่า เออ เขาไปเกิดเป็นเปรตนะ เป็นลักษณะอย่างเงี้ย สี่เหลี่ยม เป็นเหมือนหนัง แล้วก็เป็นไอสีดำๆรอบๆขึ้นนะ ก็คืออยู่หน้า อยู่หน้าบ้าน มาหาญาติพี่น้องนะ เราก็เลยงง มันมีด้วยเหรอ ไอ้เปรตที่เรารู้มามันต้องตัวสูงๆยาวๆสิถูกไหม เออ ก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตดู ปรากฏว่าเปรตมีทั้งหมด สิบสอง ตระกูล ยี่สิบเอ็ด จำพวก และไอ้ที่เราเห็นน่ะ เป็นลักษณะเหมือนก้อนเนื้อน่ะ มันเป็นในจำพวกของมังสุปินทเปรตนะครับ มังสุปินทเปรต คือเปรตมีลักษณะเป็นก้อนเนื้อ โอ้โห มีจริง สรุปจริง มีจริงๆก็เลย เฮ้ย เนี่ยระวังนะ เป็นกรรมที่รองมาจากลักขโมยของวัดนะครับ ก็คือขโมยของแผ่นดิน โอ้ นี่บาปหนักมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานราชการหรือติดต่อกับราชการแล้วต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของถือ เอ่อ เกี่ยวข้องกับการเงิน ถือเงิน รับเงิน ใช้จ่ายเงิน ระวังให้มากนะ บาทสองบาทนี่ก็อย่าถือว่าไม่มีผลนะครับ อ่า ยักยอกเงินหลวงเนี่ย ระวังจะได้เป็นแบบนี้ อ่า นะครับ เพราะว่าอะไร คนไทยมีกี่คนล่ะ นั่นแหละคือเจ้ากรรมนายเวรคุณนะ อ่า บาปหนักรองมาจากขโมยของสงฆ์น่ะ นะ เออ ฝากนิดนึง แม้แต่เวลาก็ไม่ได้นะครับ ใครที่ทำงานราชการ มาสาย กลับก่อนเวลา ถือว่าคุณขโมยของหลวงเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรครับ คุณรับเงินเดือนเต็ม แต่คุณทำงานไม่เต็มเวลา ถือว่ายักยอกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นลักษณะเวลาการทำงาน จ้างทำงาน ไม่ใช่ว่าเป็นทรัพย์สินนะ อันนี้ก็ฝากเตือนนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงว่า เอ่อ ทำไมฉันทำบุญมาเนิ่นนาน ทำไมฉันทำมาอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ สร้างนั่นสร้างนี่ สุดท้ายแล้วทำไมฉันถึงต้อง ต้องมาลงนรก ทำไมฉันต้องมารับกรรม ทำไมฉันต้องมาเกิดเป็นคนยากจนข้นแค้น อ่า หรือว่าฉันต้องมี เอ่อ เคราะห์กรรมอะไรต่างๆ อันนี้ก็เจอบ่อย คนมาถาม มาดูดวงด้วย แล้วเขาบอกว่า เออ ทำไมชีวิตเขาถึงเป็นแบบนี้ ก็บอกว่า เออ คุณทำราชการแล้วคุณเคยทำอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า ก็นี่ก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เจอกันบ่อย เพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้ใครที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ แม้แต่บาทสองบาทนี้ก็อย่าคิดว่าไม่มีผลนะ เพราะฉะนั้นซื่อสัตย์สุจริตดีที่สุดนะครับ